ก็สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมจะพามารู้จักกับแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้นะ คาเซนโกนะครับผมนี่ คือมันเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่ชาวเกษตรกรเขามาโพสต์แชร์ความรู้กันนะครับผมว่ามันจะเป็นหน้าตายังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะเข้าถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีนะครับใน Play Store ของ Android นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดของ Android ก่อนนะครับผมอันดับแรกให้เพื่อนเข้าไปที่ Play Store นะครับผมกดเข้าไปที่ Play Store นี่นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าคาเซนโกนะครับนี่แบบตัวนี้นะครับผมคาเซนโกนะครับคลิกเข้าไป แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับผม ถ้าเมื่อเพื่อนๆเข้าไปตอนแรกนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆล็อกอิน Facebook หรือ Line นะครับ ขั้นตอนแรกเมื่อเข้าไปนะครับ มันก็จะให้เป็นแบบนี้อัปเดตความรู้นะครับ คราวนี้เป็นข่าวสาร นี่ครับ จะเป็นการสอบถามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามา แล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับผม อันดับแรกดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูในแอปเลยนะฮะ ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ กดเข้าไปเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทำการกรอกข้อมูลเสร็จ มันหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นแบบข่าวสารต่างๆนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาถามนี่นะครับ ก็มีคนเข้ามาถามว่าโรคกุ้งแห้งเม็ดเน่าในพริกไทยมียารักษาตัวไหนดี ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ประมาณนี้ถ้าเรามีปัญหาอะไรให้เราถ่ายรูปนะครับ เข้ามาโพสต์แล้วก็โพสต์เสร็จว่าเราต้องการสอบถามเรื่องอะไรนะครับ มันก็จะมีคอมเมนต์นะครับ เห็นไหมผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนๆในแอปพลิเคชันนะครับ ก็คล้ายๆกับ Facebook ของเรานั่นเองนะครับผม แล้วก็เขาจะมาคอมเมนต์เรานะครับ แล้วก็ไปดูว่าสาเหตุเนี่ยนะครับ มันก็จะเขียนบอกว่าผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับ เขาก็จะบอกว่าเนี่ย สารป้องกันกำจัดโรคพืชนี้ที่มีประสิทธิภาพต่อโรคแอนแทรก ของพริกมีหลายชนิดนะครับ แต่ใช้แล้วที่ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะ จะสาเหตุอะไรก็ช่างนะครับ คือผู้เชี่ยวชาญเขาก็จะอธิบายให้เรา เข้าใจว่ามันเป็นเพราะสาเหตุหรืออะไรนะครับ แล้วก็ควรแก้ปัญหายังไงนะครับ เขาก็จะมีตามขั้นตอนมา นี่นะครับ เขาจะบอกหมดเลยนะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันดีมากนะครับ คือเรามีปัญหาอะไรนะเราเข้าไป บางที เราก็ไม่รู้ว่าเราจะถามใครใช่ไหมครับ คือ อย่างคนเข้ามาทำการเกษตรใหม่ๆเงี้ย อย่างผมเนี้ย คือผมไม่รู้เลยว่า เวลาผมมีปัญหาเนี่ยผมต้องถามใครนะครับ พอดีผมก็เข้าไปเจอใน Facebook แอปนี้นะครับ เด้งเข้ามาผมก็เลยลองกดเข้าไป คือมันโอเคมากเลย คือเราอยากรู้อะไรเราถามนะครับเนี่ย ซึ่งผักพวกนี้ มันก็จะแต่ละคนเขาก็จะ มีปัญหาแตกต่างกันออกไปนะครับผมว่า ตัวนี้คืออะไรคืออะไร เขาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญ มา ตอบคอมเมนต์เราว่า คุณต้องการแก้ปัญหาแบบไหนนะฮะ อย่างเช่น ผม นี่นะครับผมได้โพสต์ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนผู้เชี่ยวชาญเข้ามานี่ผมกดเข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับผม หรือเพื่อนๆอยากสอบถามเรื่องอะไรก็ติดต่อเขาโดยตรงนะครับ เข้าไปที่ คลิกไปที่รูปนะฮะ มันจะขึ้นหน้าโปรไฟล์ของผมใช่ไหมล่ะ นี่เรามันโหลดแป๊บนึง ผมโพสต์ไป3โพสต์ คำตอบ เราดูโพสต์ว่าผมโพสต์อะไร คือผักกวางตุ้งของผมใช่ไหม คือผมจำไม่ได้ว่า มัน ผม อัน เพาะไว้กี่วันแล้วนะครับ ผมเพาะผักกวางตุ้งไว้แต่จำไม่ได้ว่ากี่วัน สามารถนำลงแปลงจริงได้ไหมครับ หรือต้องรออีกกี่วัน คือมันมีผมต้องเข้าไปดูนะครับมีคอมเมนต์มา นี่เข้าไปดู เขาบอกว่า สัก 25 วันก็ย้ายปลูกได้แล้วค่ะ อ๋อ แล้วก็ ขอบคุณนะครับผม ครับ โอเค นี่นะครับผมเขาก็บอก มาอย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าคนที่เขารู้จริงนะเขาจะรู้ว่า ผักมันโตขนาดนี้มัน ควรที่จะลงแปลงกิ่งได้ ระยะไหนนะครับกี่วันถึงจะลงได้นะครับ ก็ไปดูโพสต์อีกนี่ ผม คือผักกวางตุ้งนี้ผมเอาลงแปลงนะผม ซึ่งผมเอาลงแปลงตอนนั้นก็น่าจะโตได้เท่าที่นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ แต่มันค่อนข้างที่จะ ผมไม่คิดว่ามันจะโตครับมันล้มอ่ะ ผมก็เลยเอาลองไปปลูกดูมันก็โอเคนะครับผมก็ถ่ายรูปผมว่าผักกวางตุ้งต้องดูแลยังไงครับ ก็ ผู้เชี่ยวชาญมาคอมเมนต์ผมนะ แล้วก็กดเข้าไปดู เนี่ยเขาก็บอกว่าการดูแลผักกวางตุ้งนะครับกรณีหว่านเมล็ดประมาณ15วันถอน แยกให้เหลือระยะเวลาระยะ25คูณ25หรือ30คูณ30คือนะครับ หรือ30คูณ40เมตรคือ ความห่างนะครับความห่างระยะ ก็อ่านต่อนะครับ กรณีหว่านเมล็ดหลังมีใบกิ่งนะครับ อายุ7-10วันคือกรณีที่เราหว่านเมล็ดลงแปลงนะครับ วันใส่ยูเรีย โดยผสมยูเรีย30กรัมนะครับ เขาก็จะมีวิธีการบอก สูตรปุ๋ยนั่นนู่นนี่นะครับอัตรา คือนี่ครับ ประมาณ45วันก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับผมโดยสรุปแปลงผักของท่าน จดว่าแน่นต้องถอนแยกมารับประทานก่อนที่เขาเรียกว่าลูกผัก หรือยอดผักนั่นแหละครับระยะตามนั้น โอเคผมก็ขอบคุณเขาไปนะ นี่ ส่วนนี้ผมก็โพสต์ว่า เพิ่งหัดปลูกผักครั้งแรกครับขอคำแนะนำด้วยนะครับเนี่ย ผู้คนเข้าชมคลิปไม่ใช่ขอโทษ มีผู้คนเข้าชมก็137คนนะครับ ก็กดเข้าไปดู ก็มีคนมาบอกว่ายังไงมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็ ตอนนี้ยังดูงามดีมองไม่ชัด ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ถ้าผักชีชอบแดดจ้าเขาจะบอกว่า แต่ถ้าขึ้นช่ายต้องพรางแสงนะครับ การใส่น้ำพอชื้น แต่อย่าใส่แฉะอาจทำให้โรค เกิดโรครากเน่านะครับและโคนเน่าได้ผมก็บอกว่าขอบคุณครับเนี่ย นี่นะครับข้อดีของแอปนี้คือ เราสามารถ โพสต์นะครับ โพสต์เรื่องราวได้รูป นี่ วิธีโพสต์ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงรูปโพสต์นะฮะกดเข้าไป พอขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ พอเราจะตั้งคำถาม แล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ไปนะครับ เราจะใส่รูปมันก็จะมี รูปภาพตรงนี้นะครับ ใส่รูปลงไป ว่าปัญหามันเกิดอย่างนี้เราควรทำยังไงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็อยากนำเสนอนะฮะว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ คือตอบโจทย์ดีมาก คือ ถ้าคนไหนที่เพิ่งหัดทำนะครับผม ก็อยากให้ มาลองโหลดแอปนี้ไปใช้ดูนะครับ คนที่ยังไม่มีความรู้เรื่องดินเรื่องอะไรนะครับ เราก็สามารถ พิมพ์เข้าไปพูดคุยกับพวกเขาได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม